เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆครับท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ Honda Civic ตาโต เครื่องเกียร์ดีนะครับสีสันยังเงางามมีตำหนิบ้างบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วยังเงายังสวย ล้อแม็กสวยๆครับกับยางดอกดีใช้กันได้อีกยาวเลยดอกหนาๆใช้ได้อีกหลายปี Civic ตาโตเครื่อง 1,500 cc ครับคันนี้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นเพลงเพราะครับภาษี68เล่มเอกสารครบเลยครับ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆแห้งๆบอดี้ดีคันหน้าเดิมๆครับรูน็อตยังกลมรอยพับยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดเท่านั้นครับที่กันชนหลังตามรูปนะครับนอกนั้นก็ยังเงางามมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่สุพรรณ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ภาษี68นะครับกุมภา68ภายในเป็นเบาะหนังฟูๆไม่แฟบ แผงประตูมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีชนหนักนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยๆครับถ้าไม่ซีเรียสก็ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคา ในราคาเพียง 39,000 บาทครับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ